สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ ครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับอยู่กับการเลี้ยงไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับฟาร์มไก่บ้านๆเลี้ยงแบบเรียบง่ายเรียบง่ายนะครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศรอบๆฟาร์มนะครับว่ากำลังเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับมีการเตรียมตัวยังไงนะครับมีการดูแลมีการเลี้ยงไก่ของเรายังไงนะครับไก่ของเราจะกินอาหารแบบไหนสุขภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในคลิปนะครับก็จะเป็นลูกไก่นะครับที่ เราเลี้ยงเอาไว้นะครับเอาไว้จำหน่ายโดยเฉพาะนะครับรุ่นนี้นะครับอีก สองถึงสาม เดือนนะครับ ขนาดนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับขนต่างๆนะครับน่าจะโอเคน่าจะจับขายได้นะครับตรงนี้ก็มีไม่เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับเราจะแยกไว้ต่างหากนะครับไม่ให้ไปผสมไปเลี้ยงรวมกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าถ้าไปเลี้ยงรวมปุ๊บนะครับเวลาไปกินอาหารก็จะโดนแย่งอาหารกินหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเขาอยู่รุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะทำสร้างความคุ้นเคยตั้งแต่เด็กนะครับ มีคนดูแลจ่าฝูง มีคนคุมนะครับก็จะรู้กันตั้งแต่เด็กนะฮะ ถ้าถ้าเราเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับก็จะมี ข้อดีก็คือเขารู้จักกันหมดนะครับเขาเคยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเลี้ยงอยู่ในรุ่นอายุใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับไก่ที่เห็นนะครับอายุประมาณเดือนกว่าๆนะครับท่านผู้ชม บางตัวมีตัวเล็กบางตัวมีตัวใหญ่นะครับอาจจะมีไก่รุ่นอื่นนะครับที่ เล็ดลอดเข้ามานะครับกระโดดเข้ามาในคอกในล็อกนี้นะครับมากินอาหารมาอยู่ด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเขาไม่จิก ไม่ตีกันไม่ทำร้ายกันนะครับก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ถ้าเอามาเลี้ยงรวมกันปุ๊บมีการจิกการตี นะครับเตะนะครับพวกนี้นะครับมันจะทำให้ไก่ของเราอันตรายแล้วก็กังวลนะครับ เกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะ สังเกตได้ว่านะครับวิธีให้อาหารก็แบบเรียบง่ายนะครับท่านผู้ชม มีถาดอาหารให้ สองถึงสาม จุดนะครับ ภายในคอกนี้ก็จะเป็น พื้นปูนนะครับขนาดประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับที่ผมทำไว้นะฮะจริงๆในหนึ่งล็อกเนี่ยนะครับมันสามารถเลี้ยงไก่ได้เป็น สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับเพราะว่าขนาดสามเมตรคูณสามเมตรทั้งความสูงนะครับต่างๆเนี่ยถ้ารวมแล้วนะครับถือว่าไก่อายุแค่นี้เนี่ยนะครับห้าสิบตัวยังสบายๆนะครับไม่แน่นมากเกินไป ไม่ถือว่ามีปัญหานะครับ ครับกำลังเข้าสู่หน้าร้อนนะครับ ท่านที่เลี้ยงอยู่นะครับก็มักจะประสบปัญหาหลายๆอย่างนะครับซึ่งอากาศร้อนเนี่ยนะครับไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ กำลังเครียดพอสมควรนะครับ กำลังเครียดเพราะว่า อากาศร้อนขึ้นนะครับ ต้องหาที่ร่มๆอยู่นะครับ ไปคุยไปเขี่ยก็ ใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยร่วงหล่นนะครับร่มเงาก็ลดลง นะครับ อากาศในฟาร์มก็ร้อนก็ต้องจะเป็น ถ้ามันร้อนจริงๆนะครับ ผมก็จะใช้ สายยางนะครับ ต่อน้ำแล้วก็ฉีดขึ้นไปบนหลังคานะครับ ให้ไก่ น่าจะคลายดับร้อนได้นิดนึงนะครับ แต่โชคดีนะครับก่อน ที่กำลังจะสร้างฟาร์มนะครับ ได้ปลูกต้นไม้ไว้นะฮะเป็นต้นไม้โตเร็วนะครับ แล้วก็มีใบค่อนข้างหนานะครับ ต้นตะขบ นะครับ สองสามต้นนะครับ ก็พอมีร่มเงาให้ไก่อาศัยได้บ้างนะครับอันนั้นก็จะดีหน่อยนะฮะ ครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ให้อาหารเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดบดนะครับ แล้วก็ผสมกับข้าวกับรำนะครับ ไม่ได้ให้เป็นสูตรหญ้าสับนะครับ วันนี้ก็ ให้เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับ ก็พยายามนะครับเลี้ยงประคับประคองนะครับ เพราะว่าไก่เหล่านี้ นะครับ ช่วงเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดปัญหาเรื่อง โรคฝีดาษนะครับ มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ดูแลก็เหลือรอดมาได้นะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ สังเกตได้ว่าบางตัวเนี่ยขนนะครับ จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ขนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ มีการรักษาเนาะที่ผ่านมานะครับ แต่เขาจะสร้างภูมิต้านทานมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีภูมิต้านทานสูงขึ้นมานะครับ มาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันบ้างนะครับ วันนี้ให้แบบง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเอาข้าวโพดนี่แหละนะครับ หว่านให้เลยนะฮะ มีทั้งไก่ทั้งเป็ดนะครับ แต่ข้าวโพดเนี่ยเป็ดก็จะกินช้าหน่อยนะครับ ไก่เนี่ยจิกเอาจิกเอานะฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ บรรยากาศการให้อาหารนะครับ สังเกตได้ว่ามีไก่สามสายพันธุ์เข้ามาด้วยนะครับ ตัวสองตัวนะฮะ เอาเลี้ยงไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาไปทำเป็นสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม เอาเลี้ยงไว้ ถ้ามัน โตขึ้นกว่านี้นะครับ ก็น่าจะทำเป็นอาหารนะครับ ไก่สามสายพันธุ์ก็มีนะฮะ สามสายเลือดนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เป็ดนะครับ ตอนนี้เป็ดเยอะมากนะครับ ลูกเป็ดเนี่ยกำลังทยอยฟักออกมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะฮะ แล้วก็กินอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ สมบูรณ์มากกว่าไก่นะครับ ไก่บางทีกินไม่ทันนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักนะครับ เราไม่ได้แบ่งล็อกผสมนะครับ เราเลี้ยงรวมกันเลยนะครับ ทั้งฝูงเลยนะครับ มีการปกครองกันเองนะครับ บางตัวก็มีตีมีเตะกันบ้าง ก็เป็นธรรมดาของสัตว์นะครับท่านผู้ชม เป็นธรรมดานะครับ ช่วงร้อนๆนี่ก็มีมีมวยให้ดูบ่อยนะครับ พวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ เวลามารวมกินอาหารแบบนี้นะครับ ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าแต่ก่อนนะครับ ก็ลดจำนวนลงนะครับ ก็ด้วยภาวะโควิดนะครับ ที่มันเกิดปัญหาทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทั้งราคานะครับของ ไก่ในตลาดนะครับ ก็ลดลงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ การส่งออกการซื้อขายเนี่ยนะครับ การใช้จ่ายของประชาชนลดลงทั้งหมดนะครับ ก็ เป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดาแต่เราก็เลี้ยงแบบเซฟตัวเองนะครับ เลี้ยงแบบ save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ สามสิบ กว่าองศาทั้งนั้นนะครับ ในช่วงตอนกลางวันนะครับ เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของการเลี้ยงไก่นะครับ เพราะว่า ทำให้ไก่เครียดนะครับ สังเกตแล้วนะครับ ต้องพยายามหาอะไรมาให้จิกให้กินตลอดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตีกันเครียดกันหมดนะครับ ไก่ตัวผอมหมดนะครับท่านผู้ชม ครับโปรตีนนะครับที่ได้จากข้าวโพดเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหาร อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าผลิตเองไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครปลูกเองได้นะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ ประหยัดต้นทุนลงไปอีกนะฮะ ซื้อมาไว้นะครับ มาผสมคลุกเคล้ากับรำกับข้าวนะครับ กับหญ้าสับเนี่ยนะครับ จะเสริมโปรตีนให้ไก่ของเรา มีน้ำหนักดีแล้วก็อ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ กระเพาะของเขาเนี่ยนะครับ เต็มทุกตัวนะครับ กินเม็ดข้าวโพดนะครับ ในช่วงเย็น อ่ะนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ มาถ่าย ภาพฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ อย่างเช่นอย่างเช่นทุกคลิปนะครับ ที่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมที่ได้ดูนะครับ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่มาอัปเดตนะครับ หายไป สี่ห้า วันนะครับ ช่วงนี้ก็นานๆทีนะครับ ถึงจะได้ถ่ายนะครับ ท่านใดที่ติดตามนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ชมทุกคลิปเลยนะครับ บางท่านนะครับ ท่านใดที่นานๆทีเข้ามานะครับ ก็แวะเข้ามาบ่อยๆนะครับ มากดมาคลิกฟังนะครับ ในการเลี้ยงไก่ไก่พันธุ์พื้นเมืองแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เนาะนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ หลายๆท่านที่ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ บางทีผมได้ลองไปใช้แล้วนะครับท่านผู้ชม การป้องกันต่างๆนะครับ การป้องกันนกป้องกันอะไรเนี่ยนะฮะได้ผลนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ สิ่งที่ท่านได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ถือว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ บางที คนเลี้ยงอยู่นะครับ เลี้ยงอีกแบบนึงแบบที่ที่นึงเนี่ยเลี้ยงคนละอย่างกันนะครับ มีเทคนิคต่างกัน นะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ สิ่งที่ดีมากนะครับ มาถ่ายทอดซึ่งกันและกัน สังเกตว่าแม่พันธุ์มีการเตะการตีนะครับ ซึ่ง ผมพบบ่อยนะครับ บางบางทีเนี่ยตายก็มีนะครับ เป็นปัญหานะครับที่เราเลี้ยงรวมกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆท่านนะครับ ที่ได้คลิกเข้ามารับชมในคลิปนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ รับการแจ้งเตือนเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่สนใจลูกไก่นะครับ ตอนนี้ลูกไก่มีเยอะนะครับ มีเยอะมากนะครับ กดลิงก์ไลน์ด้านล่างแล้วทักแชทมาถามดูนะครับ สอบถามได้ไม่เป็นไรนะครับ มีส่งตลอดแน่นอนนะครับ ท่านใดที่สนใจลูกไก่บ้านหรือว่าลูกไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ อยากจะแบ่งสายพันธุ์นะครับเนี่ยฮะตามคลิปเลยนะครับ ไปลองเลี้ยง ไปลองอา พัฒนาดูนะครับ ก็ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ ผมทิ้งไว้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้นะครับ ผมไปส่งถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ได้อุดหนุนนะครับ ลูกไก่ที่ผ่านมานะครับ ก็ ผลตอบรับค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีไปด้วยนะครับสำหรับ